สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและก็ เอฟ ซี เบอร์สุขุทุกคนบ่ว่าจะเป็นฝั่งไทยหรือฝั่งลาวหรือทางต่างประเทศใดๆก็กราบสบายดีเด้อ วันนี้ก็ยินดีก็ต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเตยสาวลาวนะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศที่เช้าๆประมาณ เจ็ดแปดโมงนะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ฝนตกแห้งแห้งเนาะน้องเตยก็หากะมาฮอดเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้หาฝนตกแห้งเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ที่ว่ามานี่ก็บ่ฮู้ว่าได้ยินหรือบ่เนาะว่าฝนตกแห้งเลยเนาะนี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศเนาะพ่อแม่พี่น้อง เวลาว่าเวลาฝนตกนี่เขาสิแบบเป็นจังไดเนาะ ไปเบิ่งไปชมเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตั้งแต่กันว่าบ่อยากเป็นเลยเนาะคิดบ่ออกเนาะพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องบรรยากาศก็สิประมาณนี้เนาะฝนตกแห้งแห้งเนาะตั้งแต่ก็ไปซื้อหาคันจ้องมาเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไฟก็เปียกก็ถึงเนาะ เกิดการแล่นมาเมื่อกี้ก็จนเปื้อนเบิดเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้การน้องพัสลาเนาะพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดี
ห้องนี้เต็มไปด้วยยูทูบเบอร์เนาะพ่อแม่พี่น้อง คนก็ยังมาบ่หลายปานใดเนาะเนื่องจากว่าฝนตกเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่ฮู้ว่าคนสิมาหลายหรือบ่เนาะมื้อนี้ คุณเนาะพ่อแม่พี่น้องบรรยากาศ คลิปน้องเตยก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยังเนาะเวลาแบบมันมีแต่ปิดฟีเจอร์อีหยังสักอย่างเลยน้องเตยก็อ่านบ่ออกปานใดเนาะค่ะมันฮู้แต่ว่ามันเม่นบ่ได้เนาะว่าแบบเห็นคนตัวน้อยๆเนี่ยมันเม่นบ่ได้เนาะแท้จริงน้องเตยก็เฮ็ดแบบ วิดีโอแบบบ่ได้สร้างมาเพื่อเด็กดอกมันหาเม่นบ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง บางคนก็ใส่เกิบซบมาแน่เนาะถ้าน้องเตยย้อนเวลาไปได้น้องเตยใส่เกิบซบมาเลยเนาะ แต่น้องเตยบ่คิดว่าฝนสิตกเลยบ่ได้ใส่มาเนาะพ่อแม่พี่น้อง ฝนก็หัวเนาะ อันนี้ก็สาวอินคนสวยเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็เคินกล้องอันนี้ก็สาวอ้ำเนาะอันนี้ก็
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้ก็สาวกินเนาะ
หล่อลี่นี่ จิ๊กหล่อลี่
บรรยากาศเนาะ
คนรักลูก
ฝนก็ตกแห้งแห้งเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งบรรยากาศทางภูดูเนาะ ห้องเขาก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องอันนี้ซีเมนต์สั้นมหนึ่งเนาะเพิ่นย้ายมาเฮียนอยู่พี่น้อง เดี๋ยวอาจารย์ว่าสิย้ายห้องน้องเตยนี่ของสาวคอขึ้นไปพูเนาะ อ่ะเพิ่นท่านได้ย้ายเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้มมสามมมหนึ่งยังวะ
มหนึ่งมหนึ่งมหนึ่ง มหนึ่ง
พ่อมหนึ่งพอเนาะกินข้าวก็ถึงเนาะพ่อแม่พี่น้อง ผู้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ฝนก็ตกแฮงแฮงเนาะ พอดีแบบหนาวเย็นเลยเนาะบัดนี้ อันนั้นก็สิแม่นห้องหยังก็บ่รู้เนาะ น้องเตยก็ไปไสบ่ได้เนาะบ่มีคันจ้องสั่นสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเลาะเบิ่งเนาะ
ไอ้นายที่แกรู้
นี่ก็เป็นเวลาประมาณแปดโมงครึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ คนก็เริ่มไคแหน่เนาะก็ ยังตกอยู่ค่ะยังบ่ตกแรงปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง บางห้องก็เรียนแล้วบางห้องก็ยังบ่เรียนเนาะอย่างห้องน้องเตยเองก็อาจารย์ทันได้เข้าเนาะมันก็วิดโมงเข้าแล้วเนาะอาจารย์ก็ยังบ่ได้เข้าดอกเนาะ ห้องอื่นก็ เข้าแล้วเนาะ รถรับส่งคันนี้เพิ่นให้หากะมาเนาะพ่อแม่พี่น้อง เนื่องจากว่าฝนตกเนาะเพิ่นก็เอาแพตังมาขังไว้เนาะ จักบ้านใดน้องเตยก็บ่รู้ คนก็เนาะ คนก็คือสิมาบ่หลายปานใดเนาะห้องน้องเตยเองก็คนมาบ่หลายเนาะเพราะว่า ฝนตกเนาะ นี่ก็เป็นหลังห้องเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ เก็บอยู่เนาะบัดแล้วเขาก็มาถิ้มใส่คือเก่าเนาะ อันนั้นก็สิเป็นร้านค้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่อนจอดรถเนาะค่ะ มันเป็นคอกจอดรถเนาะพ่อแม่พี่น้อง ย่างลบมาคือเก่าแหล้วเนาะ จักสิไปทางใดได้ฝนก็ตกเนาะพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มาปล่อยเรื่อง เดี๋ยวนี้ก็จีมา
เปียกเห็นละบ่เปียกเพิ่นหากะมาเนาะพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็เปียกเบิดเนาะ ฝนตกขนาดนี้ยังมาอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเป็นน้องเตยนี่น้องเตยบ่มาแล้ว เพิ่นก็หากะมาเนาะ เปียก ก็ลิ้นโทรศัพท์ก็นึกกระถึกอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เนื่องจากว่าอาจารย์บ่เข้าเนาะฝนก็ตก เฮ็ดหยังอยู่น้องพัสลา บ่ถ่ายคลิปต่อแล้วบ่
เอ้าผมไม่ได้ถือ
เป็นเวลาเก้าโมงแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องฝนก็ยังบ่หยุดตกเนาะน้องเตยก็ว่าสิไปซื้อ ซื้อกล้วยทอดเนาะน้องเตยอยากแต่หึงเลยค่ะฝนตกน้องเตยเลยบ่ได้ไปเนาะไปก็คันจ้องจักเขาไปทางใดเบิดแล้วก็เลยแบบตากฝนไปเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง คนก็คือสิหลายอยู่เนาะ ก็สิย่างตากฝนไปเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เปียกก็ช่างดอก ช่วงนี้ก็อิหยังก็แพงเนาะน้องเตยก็ซื้อเอาอย่างละพันก็พอ บ่รู้ว่ามีคนอยู่ในร้านหรือบ่เนาะ แบบพ่อค้าหั้นนะเนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดร้านแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องน้องเตยก็สิเอากล้วยทอดเนาะ ก็สิเอาจักห้าพันก็พอเนาะ เอาขนมนำเนาะพ่อแม่พี่น้อง ขนมก็เนาะ ถุงละพันบ่อาจารย์
เออ
เพิ่นก็เคยเป็นอาจารย์เนาะเพิ่นน่ะมาขายเครื่อง ดึงบ่ได้ พอดีเป็นห้าพันเลยเนาะ
สักพัน
ห้าพัน
ห้าพัน
ยื่นใบห้าสิบเลยเนาะ
ห้าพัน
น้องเตยก็ยื่นใบห้าสิบให้เพิ่นเนาะก็ซื้อห้าพันก็สิเหลือประมาณ สี่สิบห้าพันเนาะ
สี่สิบสี่สิบห้าเอา
Thank you
ใจ
เราก็ได้มาแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ซื้อเอาห้าพันก็พอเนาะ ตามมีตามเกิด กล้องก็มัวเนาะฝนถูกชีวิตในโรงเรียนก็บ่ได้ซื้อหยังหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องกล้องก็มัวเนาะฝนถูกเมื่อกี้นี้เนาะพ่อแม่พี่น้องน้องเตยก็ซื้อมาแล้ว ก็ได้อย่างละน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอาไว้กินเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสิบเอ็ดโมงเนาะพ่อแม่พี่น้องเออสิบเอ็ดโมงปลายเนาะ คนก็เริ่มทยอยเมือเบิดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องฝนก็หาก็แบบ ไคแหน่เนาะค่ะก็ยังตกอยู่แต่บ่ตกแรงเนาะแบบพอดีเป็นพลอยๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้น้องเตยก็ยังบ่ได้เรียนจักวิชาเลยเนาะก็ว่าสิเมื่อเลยฮะรถรับส่งเพิ่นยังบ่ได้มาเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เลยต้องท่าคนอื่นหาเมื่อเกือบเบิดเลยเนาะบางคนก็ยังเรียนอยู่แล้วว่าน้องเตยก็บ่ฮู้เนาะแต่มื้อนี้หาห้องน้องเตยนี่แบบบ่ได้เรียนจักวิชาเลยเนาะเนื่องจากว่าฝนตกและเพิ่นก็บ่ได้เข้ามาสอนเนาะพ่อแม่พี่น้องก็นั่งอยู่ในห้องเนาะบ่ได้ไปไสก็ใกล้สิมื้อแล้วแหละเนาะหายังท่ารถเพิ่นอยู่เนาะแบบผู้ขับรถหาเพิ่นทันได้มาเนาะพ่อแม่พี่น้องถูกไฟกะหลังเมือเบิดเลยเนาะยังแต่พวกที่แบบยังคารถรับส่งอยู่แหละเนาะสิเมือเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะบ่ได้เมือไสดอกเมือย่างไปย่างมาเนาะเพราะว่ารถเผื่อว่าเห็นรถเนาะว่าอยู่ก็ขี้คร้านอยู่จักเป็นจั่งใดเนาะพ่อแม่พี่น้องมุดมัดฝนก็ยังตกอีหยีอีหยีอยู่เนาะบ่มีคันจ้องนะเกิดก็เปื้อนเลยเนาะก็บ่เป็นหยังดอกมื้อนี้วันศุกร์มื้ออื่นก็ซักคือเก่าเนาะย่างไปย่างมาเผื่อว่าเห็นรถก็เมือนำเขาเนาะพ่อแม่พี่น้องเกิบก็เปียกเปียกไผก็เมือเบิดแหละเนาะตอนแลงก็บ่ได้เข้าฝนตกตั้งแต่เช้าๆป่านนี้ยังบ่เอื้อนอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเปียกเปียกมาหยุดนี่ก่อนแป๊บนึงสมาชิกในรถเฮาก็เนาะหลายคนอยู่เนาะ
มีบ่ใหม่รถแหล่เลย
แต่ละคน
มันจะลามหอดบ้านยังไงจ้ะ
ใครก็มายืนจึ้งยืนเกเร
เคย โทรหาเขาอันนั้นเลย
คนในรถเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็อยากเมือหารถไอ้กู้แบบรถรับส่งนักเรียนเพิ่นทันได้มาเนาะย้านเพิ่นบ่ฮู้หรือว่าซั่นก็เพิ่นทันได้มาฮอดเนาะฝนก็ตกล่าสุดก็ได้ย่างเมือเนาะได้ย่างเมือเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ารถรับส่งเพิ่นบ่มาเนาะ
โอ้
เพิ่นยังบ่ได้มาฝนก็ตกอยู่จักสิเปียกยามใดก็บ่ฮู้เนาะ
ย เออลืม
อยากอยู่ก็จักเป็นแนวใดเนาะขี้คร้านอยู่แบบนั่งอยู่เสลอเสลแบบอยู่ไปก็เสียเงินแบบเห็นหมู่กินนั่นกินนี่ก็อยากก็ไปซื้อก็เลยแบบตัดสินใจย่างซะเนาะพ่อแม่พี่น้องฮอดไสก็อย่าดอกคนเมือก็สิเบิดโรงเรียนเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยน้องเผื่อชอบบ้านยัง
คนย่างกะ
เฮ้ยเจ็ดลักเฮ้ยพักที่ว่าเนี่ย
แท้ แท้ก็หลายกว่านี้อีกเนาะเขาย่างก่อนเพื่อสิฮอดบ้านหัวยางไกลก็ไกล
จะหมดว่ะ รถเข้ามาแหละไอ้กูทำเมื่อเบิดแล้วเมื่อเบิดแล้วยังมาทำเอานี่แหละ
ไปสิบ่ย่างเบิด
คนต้องไงเขามาเอาหรือเปล่า
นั่นแหละเนาะส่วนย่างไปย่าง
สบายดีสวัสดีเนาะสวัสดีน้องเด้อ
ถ่ายคลิปอึกกระถึกเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหูพี่แต่ยูทูบเบอร์ บางคนก็เปิดคลิปใหม่เลยเนาะ
บ่ได้เปิดคลิปเก่าแล้วเนาะ
นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เพื่อสิฮอดอุ้ยคันจ้องก็บ่มี ฝนก็ตกแฮง เพื่อสิฮอดเนาะพ่อแม่พี่น้องโอ้ไก่ก็ไก่หัวสิหยางว่าใส่เนาะ คนหยางเนาะก็ ไผมีคันจ้องก็รอดไปไผบ่มีก็เปียก ใครสิซื้อเอาก็บ่มีเงินจบในหันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปนั่งเล่นเฮียนประถมมันน่ะบ่ฝนตกเด้อเฮ้ย อ้ายเกิบกาเปียกเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขนาดหากะวิดโรงเรียนน้อยเดียวก็ยังเมื่อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ฮอดยังบ่วิดโรงเรียนประถมเขาซ้ำอันนี้ก็สิแม่นโรงเรียนประถมเนาะพ่อแม่พี่น้อง โรงเรียนประถมมศหลักสามสิบห้าอะไรเนาะ นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้ไม่เคย
ย่างต่อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยน้องเตยกะบ่ได้เปิดคลิปใหม่ซ้ำเนาะ ผ่านเปิด อย่างเมื่ออู้
ยิ้มเด้อยิ้มเด้อเอากล้องไอจีถ่าย
อย่างเมื่อตอนทางแบบ ขึ้นเครื่องแห้งเนาะ
กล้องถ่ายเอากล้อง
กล้องถ่ายเอากล้อง
เนี่ยมาลีนทนบ่มีกล้องจ้า
ไอมีบ่ไอ โต๊ะผู้บ่าวไปน้ำเนาะพ่อแม่พี่น้องแบบพอแบบมีอารมณ์นะบ่เครียดนะเนาะเพื่อชอดไกลก็ไกลเนาะพ่อแม่พี่น้องเลย เตรียมความแล้วเนาะบัดนี้ จังสิเอิ้นใส่ผู้บ่าว อายมีบ่อาย ความเลยความเลย น้องเตยก็ความเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ความก็ยังบ่ได้หลายคนปานใดเนาะ
เบิดเลยเนาะ
สมาชิกอย่างเนาะพ่อแม่พี่น้องมีบ้านบ้านห้วยย่างแล้วก็ บ้านชีวิไลนำเนาะ เพิ่นพวกว่าสิความเนาะเพราะว่าหลดหลัดก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง ปุ้ยผู้บ่าว สองสาวนะมันยังอยู่พังนะพู มาไว้ไหมเฮ้ยเอ้า ความมาเบิดเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ เผื่อฮอดบ้านหัวยางอู้ยลอยเบิดแข้งเบิดขา คนกระตกอีกซ้ำ เกิบกาคันย้อนเวลาไปได้สิใส่เกิบขีบมาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยใส่เกิบนี่นะเปื้อนเบิดเลย บ่มีรถคนกายมาเนาะสั่นก็สิคอเมื่อนำเพิ่น โอ้ยังบ่ฮอดครึ่งทางซ้ำเนาะพ่อแม่พี่น้องเมื่อยเลย เมื่อนี่ก็ สามสายก็ถึงเลยเนาะเวลาเห็นรถกายกัน เฮ้ยมองกล้องแหน่คนสวย <coughs> อย่างมาเกือบเกือบครึ่งทางเนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะก็ฮอดบ้านป่งเนาะ กะเมื่อยแห้งเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้กะคนย่างกะหลายหลายพู้นเนาะ กะสำหรับคลิปนี้น้องเตยก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเตยเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อ สบายดี